พอผ่าแล้วเดินได้ดีขึ้นไหม
มันก็เจ็บมาอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นนะ
ข้างที่ไม่ผ่าปวดแต่ข้างผ่าหายปวดไหม
หายปวดก็หาย
เออ
แต่ก็เดินเสียทรงมาตลอดค่ะ
ยังไงนะ
เดินแบบเสียทรงมาตลอดค่ะต้องเหมือน
เสียทรงเพราะอะไรปวดหลังหรือปวดเข่าขวา
ครับ
ปวดเข่าขวาใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเห็นไหม มีน้ำสองบวก แล้วก็มี มีรอยอยู่ในน้ำนะเห็นไหม อืม เข้าระยะสามสี่แล้วเหมือนกันนะนะสามบวกหมอนกระดูกมันหลุดมาเกือบหมดเลย หมอนกระดูกมันหลุดออกจากข้อเกือบหมดเลยเห็นไหม ปกติมันจะต้องรองระหว่างกระดูกบนล่าง นี่เข้าระยะสามจะเข้าสี่แล้ว ใช้เกล็ดเลือดเราอะ ฉีดมันจะช่วยบำรุงข้อลดอักเสบลดปวดได้นะ อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ ทำให้ไม่ต้องผ่าตัดอะนะ อย่างน้อยมันช่วยชะลออักเสบได้แน่ นะแล้วอย่าลืมไปตรวจขอดูยูริกหน่อยด้วยนะ
พ่อคะอันนี้หนูทำกายภาพด้วยเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องลดการบวมลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เส้นผ่อนคลายนะคะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ